เราจะมาจับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ ใช้สกิลสัตว์เลี้ยงนะครับ ใช้สกิลสัตว์เลี้ยงช่วยเราฟาร์ม เดี๋ยวเราจะมาจับสัตว์เลี้ยงกันเลย แล้วก็จะตีให้เลือดมันลดนะครับ ให้มันขึ้นแถบที่เราจับได้ก่อน แล้วเราก็ไปจับเลย เดี๋ยวเราดูกันก่อนครับว่าเราได้สกิลอะไรมาเมื่อกี้นี้ เราได้สกิลสหายพงไพรนะครับ เจ้าของสัตว์เลี้ยงจะได้รับไม้เพิ่ม 5% เมื่อเก็บรวบรวม เดี๋ยวผมจะฟาร์มแบบไม่ใช้สัตว์เลี้ยงไม่ใช้สกิลสัตว์นะครับ ขวานเบี้ยวแรกครับ จะได้ไม้ 20 ครั้งละ 20 นะครับ ครั้งละ 20 แล้วเราก็จะบวก 300 บวก 300 เดี๋ยวเราจะเรียกสัตว์เลี้ยงมาช่วยฟาร์ม เราเรียกสัตว์เลี้ยงมาช่วยฟาร์ม เราตีไป แต่ได้บวก 21 นะครับ อันนี้มันเป็นสกิลขั้นแรก เป็นสกิลสีธรรมดาแต่บวก 315 ครับ ก็บวก 5% 5% ของนี่ครับ สกิลมันก็จะมีหลายสีนะครับ อันนี้เป็นสกิลแบบพื้นฐานมัน 5% เยอะสุดจะได้ 15% 15% นี่เยอะนะครับ เยอะ เดี๋ยวเราไปหาจับตัวอื่นกันเลยดีกว่า เผื่อจะได้สกิลดีกว่านี้ครับนี่เราเจอกระต่ายนะครับ เราเจอกระต่าย เดี๋ยวเราจะจับกระต่ายกัน โอ้ สกิลกระต่ายครับ เราได้สกิลกระต่ายมาดีเลยครับ เจ้าของแร่ ได้เพิ่ม 10% ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขุดแร่กันครับ เราจะไปลองขุดแร่กันครับว่าจะได้เยอะ หรือเปล่า นี่ครับเป็นแร่หิน เดี๋ยวเราจะลองขุดแร่หินแบบธรรมดาครับ 60 นะครับ ครั้งละ 60 บวก 450 ครับ บวก 450 ครั้งละ 60 บวก 450 เดี๋ยวเราจะ ขุดแร่หินเหมือนเดิมครับ ขุดแร่หินแล้ว ใช้ สกิลของ กระต่ายช่วยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราเรียกกระต่ายมาเลย นี่ครับมาแล้ว เดี๋ยวจะเอา สกิลกระต่ายฟาร์ม ช่วยเราฟาร์ม ได้ 66 นะครับ บวก 495 ได้เยอะกว่าเดิมครับ สกิลมันบวกสูงสุด บวก สูงสุด 15% ครับ 15% เดี๋ยวเราจะจับกระต่ายอีกตัวหนึ่ง ดูว่าเราจะได้ขุดแร่ 15% หรือเปล่า ถ้าเราได้ขุดแร่ 15% เดี๋ยวผมขุดให้ดูครับ โอ้ เราได้ขุดแร่ 15% ครับ สกิลติดตัวด้วย ตัวนี้ เราได้ขุดแร่นี่นะครับ เจ้าของสัตว์เลี้ยงจะได้แร่เพิ่ม 15% และเราได้การป้องกันรังสีด้วยครับ สกิลพิเศษ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ขุดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาแร่หินเหมือนเดิมนะครับ จะได้ไม่งง เราจะได้ไม่งงกัน เอาแร่หินเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็อยู่กับแร่หิน แต่เราจะ แบบฟาร์มธรรมดานะครับ ตีธรรมดา แบบไม่ใช้ skill ของกระต่าย เราจะได้ครั้งละ60 60นะครับ 60 บวก 450 60 บวก 450 เดี๋ยวเราจะ ใช้กระต่ายมาช่วยฟาร์มนะครับ เราต้องเรียกแบบ พื้นที่ดีๆหน่อย เราต้องเรียกแบบพื้นที่มันดีๆแบบ กระต่ายเรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มหิน ฟาร์มหินเหมือนเดิม ตอนนี้เราใช้ skill ของกระต่ายบวกแร่ 15% นะครับ ได้ 69 บวก 518 นะครับ ได้ 69 บวก 518 เดี๋ยวเราไปตีแร่เหล็กกันดีกว่า เดี๋ยวเราฟาร์มแร่เหล็กกัน เราจะฟาร์มแร่เหล็กแบบไม่ใช้ skill กระต่ายนะครับ จะได้ 14 บวก 180 ครับ 14 บวก 180 คราวนี้เราจะมาฟาร์มแร่เหล็ก แบบมีกระต่าย ใช้ skill เหมือนเดิมครับ ใช้ skill เจ้าของแร่ได้รับแร่เพิ่ม 15% เมื่อเก็บรวบรวมเราจะใช้เหมือนเดิม บวก 17 นะครับ บวก 17 บวก 207 ได้เยอะนะครับ